อืม แตกไปดิ เสยเหรอ เสยเหรอ เป็นนี่ว่า เป็นเหรอ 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 ล่วงมาดิ อืมอืม โดนอย่างเดียว โดนอย่างเดียว ล่วงไปดิ ให้เล่นให้เล่น อันไหนให้เล่นนะเนี่ย ล่วงมาดิ ล่วงไปดิ อ้าวเหี้ยกดผิด slash D slash D I ไอ้เหี้ยกดมันก็จะติดไอ้สัตว์ <laughs> ต่อไหมต่อไหม
ฮัลโหลพี่พี่พี่พอพอแล้วเน็ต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 ไม่ค่อยดีพี่
อ่ะ อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยหนุ่มหนุ่มซ้อมไหมซ้อมไหมไม้ไหม
โอเคครับ
ผมเหรอ
อะไรนะครับ
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเออหัวชมพูเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยครับ
เสียงกระตุก
เอาเหรอ ว่าแต่แต่ถ้าหมัดอะพี่ยอมว่ะ หมัดหมัดซื้อไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยครับ เล่นใหม่ครับ
อืม
อะไรนะครับเสียงมันกระตุกไปเนี่ย
อ่าเมื่อกี้พูดพูดว่าอะไรนะหนุ่ม
ผมเหรอ
ใช่ใช่
ผมไม่มีอะไรเลยครับผมเล่นใหม่
อ๋ออ๋อเราเพิ่งลงประเทศมาใช่ไหม
ลงมานานแล้วครับแต่ไม่ได้ฟาร์มครับลงมารอบก่อนแล้ว
เออเสียงมันกระตุกอ่ะพี่พี่พี่บีมฟังให้หน่อยดิเสียงกระตุกมากเลย
มานานแล้วครับแต่ไม่ได้ฟาร์ม
อ๋อนี่เราฟาร์มไม้เบสแค่อย่างเดียวก็ได้ถ้าเราตีเป็นเล่นเป็นอะต่อยเป็นอะเล่นได้อยู่แล้ว
ผมเล่นได้ถือว่าอะไร
เฮ้ยไม่ลองขอประทานดูอะ
อะไรนะครับ
ขอประทานอะอาวุธปีสองอะเขาให้อยู่
อ๋อ
อืม เอ๊ะเราเราลองเล่นมีดมีดกันไหมซ้อมซ้อมมีดกันไหม
บอลเลยนี่เขาดิฟอ๋อ
อ่า
ลองนะครับพี่
พี่ชายครบทุกอาวุธเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ
พี่ชายมีทุกอาวุธเลยไหมเนี่ย
ว่าไงครับ
มีก็ไม่ไม่ทุกอันหรอก <laughs> อยากอยากเล่นอะไรขวดหรืออะไร
โอไซดอนพี่ชายตีกี่ทีอะ
ก็หลายหลายที่อยู่นะโอ้โห ย้ายนะนับเลยตอนนี้มันมันเยอะอะมาตีเยอะมากเลยกว่าจะตี
อ๋อ น้าเติมโอซีเหรอหรืออะไร
โอ โอ ซี ด้วยแล้วก็ มีไอมีไอซีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น้าไม่เล่นประเทศนี้มาแหละมาตีเหรอ
ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะนะเลิกเล่นไปนานแล้ว
อ๋อ
ใช่
ตอนแค่มาตีเล่นขำๆผมก็เพลินเนี้ย
ใช่ใช่ ก็เลยก็เลยมาซ้อมดูนะต่อยไม่ค่อยเก่งไงต่อยไม่ค่อยเก่ง
น้าหาประเทศแบบนั้นเลยนะไอ้แฟมเทนนิ่งอะ
อืม
แฟมิเลียเทนนิ่งอะน้ารู้จักไหม
นะนะไม่รู้อะ
อ๋อมันเซิร์ฟวีสปอร์ตมันเอาไว้ซ้อมมันมีคนเล่นซ้อมสอนสอนอาวุธเลย
อ๋อไว้ไปตีกันใช่ไหม
ใช่ครับสอนอาวุธอะไรหมดเลยไว้เล่น
อืม
ได้ซ้อมบูธแหละ
เอ้ยแต่วันนี้ก็ซ้อมได้นะพวกโรงเรียนก็เห็นมันก็บวกกัน
อ๋อมัน
มันดีนะ <laughs>
อันนั้นแบบมันอีสปอร์ตมียาให้พันเหรียญนะยัง
อ๋อ
อะไรมีชุบตอนนั้นเลย
เออ อี
พวกลูแม็กอะไอเซิร์ฟของลูแม็ก
พูดพูดได้ไหมเนี่ย easy ก็มีนะ easy ก็มีเวลาเรา อันนั้นอะใช้ใช้ใช้การ์ดมันอะมันจะมีให้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่
ให้ยาได้ให้ให้อาวุธได้มีปืน มีอาวุธ
น้ามันกลับมาเล่นนานรู้ไหมเนี่ยไอ แข่งอีสปอร์ตน้าได้ดูอะไรไหมปกติน้าไม่ค่อยได้ดู
โอ้ไม่ไม่ได้ดูอะ
อ๋อ น้าเล่นกับน้องผมอะ
โอเคโอเค เราเราเล่นไหม ลองลองลอง
เล่นนะมา
มามามีดมีดมา เอ้ย เอาเล่นขวดเหรอ
น้าขวดขวด
เอาขวดเหรอโอเค ไอ้เหี้ยเล่นขวดกับมันวะมอส ไม่ไม่ไม่ได้แทงกูอะ <laughs> นี่สไลด์ แตกเลย ไอ้เหี้ยกดไม่ติด
เก่งเกิน
อะไรนะ <laughs>
ได้เฮียนกเล่นอะไรไม้เบไหมผูอ่ะ
แตกดิ
เอ๊ะ แปดเลย
สแลช
D I E ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์สแลชเลยพิมพ์ D I E เลยเนี่ย
เหรออ๋อ เอ้ยเป็นพิมพ์สแลชได้
ไม่ต้องพิมพ์
อ๋อไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมเออเออ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ฆ่ากูได้ทีไอ้เหี้ยผิดผิดอัน
ซึ่งไม่ได้อะ
เออขวดมันเล่นขวด มันอยู่ดี ไอสัตว์โดน กูเสียท่าไงจังหวะไม่ได้ แฮนวิ่งแฮนวิ่งแฮนวิ่ง สไลด์ไป โอ้โหเหี้ยไม่ได้แทงเลยนี่
ไหนกูลองทีดิ
เอ้ย
มองกันหนา แม่งโง่หนา
เอฟ สอง สองดิ
มันจะโกมันจะโกไอ้สัส นี่ไงนี่ไง นี่ไงไม่ต้องแทงกูด้วยบอกให้
ไม่กดแรง
ไอ้สัตว์มันปาดโดนหลัง
มา กูเอง
ขออีกที
เฮ้ยใช่ไอ้มา
ไหวไหวอ่ะ ขวดกูไม่ค่อยได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ค่อยถนัดแล้วไอ้เหี้ยก็ถนัดตีสูตรแล้วอ่ะ
นี่มันต้องมันต้องเป็นให้หมด โอ้โหมึงหันผิด
เมาส์คลิกไม่ไปว่ะ
มากูเล่นให้ดูไอ้ผาย มึงหันจอผิดแล้วมันต้องอย่างนี้หันจอตรงๆเลย
ไง
เออมึงตั้งมึงตั้งเอียงงั้นนะมันก็หันไปอีกที่นึง มันต้องหันจอตรง เนี่ยเวลาบวกอ่ะ นี่ตรงเลยแต่มึงเข้ม
อืม
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงก็หันตอนมึงจะเฉียงเฉียงอย่างนี้ไม่ได้แล้วแทงไม่โดนหรอกมันวืด เอาไหมเอาไหม
กูยืมไปเท่าไหร่แล้วแมน ฮะ
แปดคู่
กูยืมตังค์ไว้เท่าไหร่ละร้อย
สองร้อยร้อยกว่าบาทสองร้อยสามสิบนั่น
สองร้อย ฮะเป็นสามสิบ แล้วก็คือไปยี่สิบด้วยฮะ
เออเออเออใช่เออ
สองร้อยยืมไปสองร้อย
นี่ไง
กูรอแฟน กูรอแฟน
โอ้ยเฮียโดน
กูรอแฟนกูโอนตังมามีร้อยป่ะกูซื้อบุหรี่ก่อน
โอ้ อืม
รอแฟนกูโอนตังมากูให้
แป๊บนึง
บุหรี่มันร้อยห้าสิบนั่นก็ได้เดี๋ยวกูแต่งให้
นู่นในกระเป๋าแป๊บนึง โอ้โหชิบหาย แป๊บนึงดิ อยู่ในกระเป๋าอะมึงเอามากระเป๋ามาดิ
กระเป๋าอยู่ไหน
กระเป๋าอยู่ในนู่นไอ้ตรงนั้น
ไม่มีอะ
มีไอ้
เอาแว่นด้วยนะ
เออกระเป๋าแว่นนั่นน่ะ
แต่กูให้มันสู้ใครไม่ได้เฮียกูเห็นโดนต่อยลงต่อยลงร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบสองร้อยก็ได้ เท่ากับสี่ร้อยนะเก็บปวดให้ ลองทุนตังค์มาให้
เออ
บะลงอยู่มะเนี่ย
อ่ะอยู่ๆแป๊บแป๊บนึงพอดีว่าเพื่อน
เฮีย
ไอ้แมนไอ้นกมันรอกระดาษอยู่อ่ะมันจะมันจะตีอาวุธอ่ะ
มาเอาตังค์ เออปล่อยแม่งไปก่อน
ไอ้นกมันเข้าแล้วนู้นก่อนไอ้นก
เฮ้ยให้มันเข้านั่นแหละให้มันกดกระดาษอะปล่อยมัน โอ้ยเฮียหันผิด ไอ้เฮียเอ้ยตึงยังวะ ร่วงดิ มา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันขัดข้องนิดหน่อย มาใหม่ โอ้โหไอ้สัตว์ เอาเรื่องไอ้เหี้ย เด็กมันเอาว่ะ มาให้หนูมา โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้สวนเลยสัตว์ แตกไปดิ เหี้ยมันแทงแรงยังวะ โอ้โหไอ้เหี้ยตกไส้ ตึงยังวะ เออสู้ไส้มั่ง ตึงตึงเหมือนกันนี่หว่าน้องอ่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ใจเย็นนะ ล่วงไป
ผมพอแล้วนะลุง
อ๋อพอแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ครับเดี๋ยวนับนับไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ครับเจอกันครับผม
ครับ
เด็กยอมแล้วว่ะ <laughs> โอเคหนุ่มๆเดี๋ยวน้าไปก่อนนะ เจอกันเจอกัน อ่าเดี๋ยวไปก่อนนะ